กับผมนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี จังหวัดราชบุรีของเรามีคำขวัญคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกรวัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนินเพลินค้างคาวร้อยล้านย่านยี่สกปาดีครับ จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรมมีธรรมชาติที่บริสุทธิ์และงดงามมากมายขอเชิญท่านมาสัมผัสกับบรรยากาศและของดีเมืองราชบุรีถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่มีภูมิประเทศเป็นพื้นที่ภูเขาสูงติดชายแดนประเทศพม่าดังนั้นจังหวัดแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยความสวยงามจากธรรมชาติที่รอให้ท่านมาสัมผัสกันครับเริ่มกันที่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติลำดับแรกที่ห้ามพลาดเลยก็คือ เขากระโจม อำเภอสวนผึ้ง สุดเขตแดนประเทศไทย ยอดเขาสูงสุดในเทือกเขาตะนาวศรี ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มองเห็นทั้งประเทศไทยและประเทศพม่า มีไม้ป่านานาชาติ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับผู้ชื่นชอบธรรมชาติป่าเขาและรักการผจญภัย เป็นจุดชมทะเลหมอก พระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกที่สวยงามของสวนผึ้ง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติต่อมา ก็คือน้ำตกเก้าชั้น หรือเก้าโจร ตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้ง เป็นน้ำตกขนาดกลาง นับรวมได้ สิบสี่ ชั้น สามารถท่องเที่ยวได้ เก้า ชั้น เนื่องจากชั้นบนเป็นภูเขาสูงชันและเหวลึก นักท่องเที่ยวมักเดินทางมาเปิดประสบการณ์สุดท้าทาย พิชิตน้ำตกเก้าชั้น พิสูจน์ใจ เรียกได้ว่าเป็นน้ำตกพิสูจน์ใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่เป็นคู่รัก ว่าจะฟันฝ่าอุปสรรค พากันกลับมาโดยไม่ทะเลาะกันหรือไม่ มาที่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันบ้างครับ The Bloom Orchid Park อุทยานกล้วยไม้ ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธาราม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่เปิดให้บริการเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตร และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีเนื้อที่กว้างกว่า หนึ่งร้อย ไร่ นักท่องเที่ยวจะได้พบสวนป่าพันไม้อันร่มรื่น รวมถึงกล้วยไม้สายพันธุ์ต่างๆที่ออกดอกสวยงามตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ท่านได้เพลิดเพลิน กับการนั่งเรือพายชมบัว สีสันสวยงาม นั่งรถชมทุ่งนาในแปลงนาสาธิต และลานกิจกรรมสำหรับเด็กๆอีกด้วย แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรลำดับถัดมา คือชุมชนบ้านหนองศาลา อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เป็นชุมชนผลิตผักปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมีตามโครงการเกษตรสีเขียวของจังหวัดราชบุรี ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้เยี่ยมชมแปลงปลูกผัก จี เอ พี เยี่ยมชมวิธีการผลิต เชื้อไซโคเดอร์มา เชื้อบิวเวอเรีย ซึ่งเป็นเชื้อที่นำมาใช้กำจัดศัตรูพืช แทนการใช้สารเคมี เลือกซื้อผักสดที่ได้รับการรับรองคุณภาพจากจังหวัดราชบุรีพรีเมียม จากแปลงของเกษตรกรได้ที่ศูนย์จำหน่ายผักปลอดสารพิษของชุมชน ต่อมาคือแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการนันทนาการในเขตอำเภอสวนผึ้ง ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่มีการตกแต่งสถานที่เหมาะสำหรับการเยี่ยมชมและถ่ายรูปเป็นที่ระลึก รวมถึงฟาร์มที่ให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม และให้อาหารสัตว์เลี้ยงประเภทแกะ และอัลปาก้า อาทิเช่น ภูผาผึ้งรีสอร์ท The Scenery Vintage Farm Swiss Valley Hip Resort Panosa at Panali Resort พิพิธภัณฑ์พะโวไทย ฟาร์มกล้วยไม้สวนผึ้ง อัลปาก้าฮิลสวนผึ้ง และแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการนันทนาการที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ คือ สุนทรีแลนด์ แดนตุ๊กตา ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธาราม แหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับตุ๊กตาน่ารักน่ารักที่แรกและที่เดียวของประเทศ ที่รวบรวมตุ๊กตากว่าร้อยตัวนำมาจัดแสดงเป็นเรื่องราวต่างๆ เปรียบเสมือนดินแดนแห่งความฝันในวัยเยาว์ ผู้เข้าชมสามารถเพลิดเพลินกับการถ่ายภาพกับเหล่าตุ๊กตา ทดลองทำตุ๊กตา และเลือกซื้อตุ๊กตาที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการเข้าไปหลากหลาย จากโรงงานสุนทรี หรือท่านใดที่รักสุขภาพ ที่นี่ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น ธารน้ำร้อนบ่อคลึง อำเภอสวนผึ้ง บ่อแช่น้ำแร่ร้อนที่มีต้นกำเนิดจากธรรมชาติ การอาบน้ำแร่จะช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายดีขึ้น รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย เหมาะกับการมาพักผ่อนทั้งครอบครัว แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกแห่งหนึ่งที่ขอแนะนำ คือโรงพยาบาลดำเนินสะดวก ด้วยรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สาขาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การันตีคุณภาพของโรงพยาบาลดำเนินสะดวก ทำให้เป็นที่ยอมรับอย่างมากจากนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะห้องดำเนินสปายา ซึ่งมีบริการสำหรับผู้นิยมสปาไทยมาตรฐานสากล ให้บริการนวดเพื่อผ่อนคลายในบรรยากาศหรูหราแบบไทยคลาสสิก และสงบร่มรื่น รวมทั้งบริการการประทินความงาม ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยในระดับสากล ปิดท้ายด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและวิถีชุมชน เรามากันที่วัดพระศรีอาน ตั้งอยู่ในอำเภอโพธาราม เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สองร้อยหกสิบ ปี ก่อสร้างมาตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา สำหรับตัวอุโบสถร้อยล้าน ประดับลวดลายรูปปั้นจากฝีมือช่างพื้นบ้าน ส่วนพระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย อัญเชิญมาจากประเทศพม่า นอกจากนี้ ภายในอุโบสถยังงดงามวิจิตรเป็นอย่างมาก โดยการตกแต่งและการแกะสลักลวดลายพุทธประวัติ ถือเป็นอีกหนึ่งอันซีนของจังหวัดราชบุรี ที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้จริงๆแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและวิถีชุมชนอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน คือวัดขนอน อำเภอโพธาราม วัดโบราณต้นตำรับหนังใหญ่ ถือเป็นมหรสพเก่าแก่ทางวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีลักษณะเป็นเรือนไทย จัดแสดงนิทรรศการหนังใหญ่ เป็นโครงการตามพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงเห็นคุณค่าในการแสดงและศิลปะหนังใหญ่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นการละเล่นชั้นสูง และทรงมีพระราชดำริให้ทางวัดช่วยกันอนุรักษ์ตัวหนังใหญ่เอาไว้
เห็นไหมครับว่าจังหวัดราชบุรีของเราเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวและบรรยากาศงดงามเพียงใดอย่าลืมแวะมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีกันนะครับ